ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
คดีอีกหนึ่งคดีใหญ่ครับที่โคราชคุณผู้ชมหนุ่มคนนี้ถูกยิงเสียชีวิตกลางหน้าผากยังไม่ชัดเจนว่าเขาฆ่าตัวตายหรือว่าเป็นฆาตกรรมแต่เบื้องต้นญาติบอกไม่เชื่อครับแฟนหนุ่มให้การบอกว่าไม่ได้เป็นคนทำแม้กระทั่งเขาอยู่ใกล้ๆจุดเกิดเหตุแต่เขาก็ยืนยันว่าเขาไม่เกี่ยวข้องติดตามเพิ่มเติมจากรายงานพิเศษล่าตีแผ่เค้นความจริงครับ
นายศิรภพชิดทองอายุ 37 ปี ถูกยิงเสียชีวิตในป่าละเมาะ ริมถนนตัดใหม่ชัยมงคลสูงเนิน บ้านหนองไทรตำบลชัยมงคล อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา เมื่อวันที่ 31 มกราคม 2564 ซึ่งอยู่ห่างจากจุดที่นายอุดมศักดิ์กว้างพิมายอายุ 25 ปี เพื่อนชายคนสนิทจอดรถรออยู่ไม่มากนัก นายอุดมศักดิ์ยืนยันว่าผู้ตายมาทดลองยิงปืน หลังตกลงซื้อขายทางออนไลน์ แต่พอตกลงกันไม่ลงตัว จึงเกิดเหตุดังกล่าวขึ้น
ไม่ได้ยินเสียงปืนครับเพราะว่านานผมก็เลยรอ แล้วคราวนี้ผมก็เลยโทรหาทำไมเขาไม่เซ็ตสักทีเพราะว่าเขามีคนเขาบอกว่ามีคนนัดรับปืน
เราเห็นผิดสังเกตเราก็เลยขับรถเข้ามา
ครับ
เข้ามาก็เลยเห็นเขานอนตายแล้ว
ครับ
เบื้องต้นตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อ พร้อมเค้นสอบนายอุดมศักดิ์ข้ามวัน ท่ามกลางครอบครัวและญาติที่มาเฝ้าหน้าโรงพัก มั่นใจว่านายอุดมศักดิ์ไม่ได้เป็นคนลงมือก่อเหตุ
อะไรผมก็ไม่มีอะไรทุกอย่าง
ไม่มีลักทรัพย์สักอย่างเลย
พ่อรู้ไหมว่าเขาคบกันนะคะพ่อ รู้ไหมว่าเขาคบกันหรืออะไรยังไงสนิทกันเลย
เราอย่างคนตายเนี่ยพ่อจะไปงานไหม
ผมปวดหัวครับอย่าเลยครับ
ขณะที่ครอบครัวผู้ตายมั่นใจว่าเรื่องนี้ไม่ได้เกิดจากอุบัติเหตุ และคาดว่าเป็นฝีมือของคนใกล้ตัว นอกจากนี้ยังพบพิรุธสำคัญเพราะผู้ตายถนัดขวาแต่กลับถือปืนยิงมือซ้าย
เรื่องปืนที่มีการซื้อขายและมีการทดลองกันที่จุดเกิดเหตุเนี่ยแม่รู้ไหมว่า
ไม่รู้เลยค่ะ อันนี้ไม่รู้เลย
ไม่รู้เรื่องปืนเลย
ไม่รู้เลยค่ะ แต่รู้ว่าขาย หมาขายนกขายอะไรแบบนี้
แม่คิดว่าเป็นใครคะที่เป็นคนทำ
ก็คิดเองเนาะ ไม่มีใครหรอก
แม่คิดว่าเป็นเขาที่ไปกับ
ก็ไปด้วยกันสองคน
มันเป็นไปไม่ได้ที่จะลั่นใช่ไหม
ใช่ค่ะ ไม่มีใครเข้าไปด้วยกันสองคน
มันปล่อยมาคนเดียวมันไม่ใช่หรอกครับ
จริงๆมาด้วยกัน
ต้องมามันมาด้วยกันอยู่แล้ว แล้วทีนี้มันจะปล่อยให้อยู่คนเดียวได้ยังไง ให้ไปขับรถไปมันผิดสังเกตผิด
เชื่อไหมว่าเขาจะยิงตัวเอง
ไม่ใช่แน่นอนครับ มันถนัดขวาพี่ผมถนัดขวา
คือพี่เราถนัดขวา
แล้วปืนตกอยู่ทางซ้ายไม่ใช่แล้ว คนอะไรจะมายิงอย่างนี้ไม่ใช่แน่นอนครับ
คือเราจะมองว่ามันน่าจะมีการฆาตกรรมกัน
มีแน่นอนครับ
อย่างไรก็ตามตำรวจยังเค้นสอบเพื่อนชายคนสนิทของผู้ตายต่อเนื่องและต้องรอผลทางนิติวิทยาศาสตร์จากสำนักงานพิสูจน์หลักฐานเพื่อยืนยันว่าผู้ตายเสียชีวิตด้วยสาเหตุใด ชัยวัฒน์ ชานิกรผลิตถ่ายภาพนรพร พจน์จำเนียรข่าวช่องวัน รายงาน
สวัสดีครับ ผมจั๊ด ธีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าว เข้าถึงคุณ